โอเคครับเมื่อทำการต่อวงจรเสร็จเราทดสอบการเป่ากันเลยนะผม พอดีมันอยู่ในห้องมันไม่มีลมนะผมเราก็ทดสอบกันดูครับ ดูนะครับ สังเกตนะครับที่มือถือนะจะมี ค่าที่บอกนะซึ่งเป็นค่าของโวลต์แล้วก็ ระดับของเลเวลนะครับผมหรือระดับความแรงของตัว ลมนะผม ประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวัดลมตามจุดต่างๆที่เราต้องการนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ครับผมหรือต้องการ ค่าที่จะเอามามอนิเตอร์เอามา alarm แจ้งเตือนไงก็เราสามารถดัดแปลงก็ต่อยอดได้เลยนะครับผม นะครับผม ง่ายๆครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม นิดนึง นิดนึง